ข้างล่างนี่มันมีอยู่ข้างบนไง ถามเขาสิเฮ้ยมี Family Mart ซื้ออะไรเผื่อกินไหมหิวไหม ไปดูไหม แต่ข้างในก็มีของกินเยอะแต่ดูไปนิดนึงก็ได้จ้ะ
Welcome aboard the raft ferry to the Zhujiajiao Ancient Town tourist area. This route will take you directly to the Fangsheng Bridge dock of the ancient town. During the journey, you will enjoy views of ancient Ming and Qing Dynasty buildings and
เดี๋ยวหามาหน่อย นี่ หืม
ใช่สิ
ทำไม กล้องกับเขาไปเลยอะ
ได้ ถ้าหล่นน้ำไม่ตาย
就这样穿啊，看小孩子一样穿，哎，
拿一个给我。
หยิบให้หมามากับ
ใส่ยังไงอะ
สวมไปที่หัว อะไรคะ
ดู
นี่ไงรถบัส
เขามารถทัวร์เปล่าพวกนี้
มีรถแบบนั่งไปกับทะเล
ใช่เหรอใครบอกแก
มีบัสนั่งไปโน่นจาก
เอาขากลับเราก็นั่งรถบัสออกแต่เดี๋ยวไม่เย็นมาก
มั้งนะไม่รู้แต่แบบมันมีจากในเมืองอะมาแต่แบบเส้นใกล้ๆก็ต้องมีดิก็ลงป้ายก่อน คือไม่
ไม่มันนั่งรถไปรถไฟฟ้ากลับจ้ะรถบัสไม่นั่งจ้ะในเมือง
อะไร ไม่มันก็ลงสถานีไหนก็เหมือนรถเมล์บ้านเรา
แก ราชบัณมันเป็นรอยน้ำด้วย
ถ้าไม่มีลมก็ไม่ได้หนาว
เหมือนเล่นอยู่ในห้องเล่นไอ้ปลาหมึกอันนั้น นี่แหละ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหแกเดี๋ยวพี่เอาออก ถ้าเอาออกไม่ได้นะเดี๋ยวจะว่างให้หมดเลย
อันนี้เป็น
哇，有好几个。
往这边走啊。
เอาไหมชี้บอกเขา
เอาอันไหนดีระหว่างสตรอเบอรี่มีอะไรนะ
ก็นี่ไงเธออยากได้เป็นองุ่นสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ เอาไหมเอาอย่างไหน อ่า เดี๋ยว นี่กินขนมนะ
Yeah.
ง่ายมาก
นิ่ม ได้อยู่
สามชั้นพะโล้ หืม อืม เอาซื้อดิ จะซื้อจะกินเลยปะล่ะหรือเดินไปก่อน ก็เดินใส่ถุงไงเขาให้ใส่ถุงก่อน
啊
对吧？这个
对了，只有这地方刚刚。
แล้วนึกว่าเด็กที่ไหนมาโง่อะไรตรงนี้ เน็ตทำไมวันนี้เน็ตช้ามากเลย
ตรงนี้คนมันเยอะเปล่า
ไม่โอ้โห
เงินสดเขารับเปล่า
โอ้ยแกดูแล้วไป เธอฉันให้แกดูดีกว่า เห็นไหม
อืม
แกมันมองแกแล้วนะแม่คะมองแกแล้ว แกแล้วอะ
ใครเอาอะไรมาใส่ให้ลูกฉันแบก
คาเฟ่แมวเหรอเธอ
คาเฟ่แมว คาเฟ่แมว โอ้ยแมว
กี่บาทอะ มีอะไรอะ เดี๋ยวพาไปกรุงเทพก็ได้ตรงบ้านเราก็มีนะปากซอยอะหมาเห็นหรือยังทางก่อนเลี้ยวเข้าร้านเจ๊อ้วนอะเลี้ยวขวามันอยู่ซ้ายมืออะเป็นคาเฟ่แมวเปิดใหม่อะ เดี๋ยวพาไปกลับไป
ที่อยู่แถว182หน้าบ้านเราเหรอหน้าหมู่บ้าน
ไม่ตรงทางเสออกเสนานิคม นี่เจ๊พันอะไรอะ
ไม่มีอะไรนะ
หน้าตาแปลกอยู่นะ แปลกแปลกแปลกทุกตัว แปลกทุกตัวนี่ใส่แล้วแปลก
แต่กลับไปไทยพาไปจ้ะไม่เนี่ยมันเหม็นเหม็นไงไม่รู้อะ ไหม แปลดูดิคืออะไร แพนเค้กอ่ะ
คน
อุ้ย
อีกคนนึงอุตส่าห์วนไปดู บอกอีกคนนึงคนข้างหลัง แล้วฉันไม่งั้นฉันจะพาแกวนไปดู อันนี้สวยอยู่ ทำไมนี้หมุนเร็ว อ๋อ
อีกรอบนึงโอ้ยเจ๊ไม่หมุนเร็วแท้
แกหมุนเร็วบอก
<laughs> อ้าวเย็นมาก
อ่า
อ่า ไม่เห็นเลย
เฮีย อ่ะ
<laughs> สงสัยน่าจะตัวเตี้ย อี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 
ได้กินแล้วสตรอเบอรี่กินแล้วมันจะมีชาใส่ที่ไหนที่เป็น พวกองุ่นแต่มันโอเค
ชั้นหนึ่ง กดยังครับ
กดแล้ว
ปิดดิ เจ๊ดูข้างหน้า เจ๊ เจ๊หันมาหน่อย อยู่ไหนกันจ๊ะ
อยู่ตลาด
อืม
5块钱半价，半价10块钱一个，5块钱一个。
อ่า